สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กับรายการเดิมนะจ๊ะ Rocket League Thailand Tournament Season ที่ 1 นะครับ สปอนเซอร์โดย Twitch นั่นเองครับผมขอบคุณ Twitch ด้วยนะฮะ ที่แวะมามอบเงินรางวัลให้เราได้จัดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ขึ้นมาครับ ใครที่รอเชียร์ทีม Hard Rocker นี่ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำ ภาพโปรโมทให้ดีๆกว่านี้หน่อยเนาะ ผมรู้แล้วว่าควรทำยังไงดีนะครับ ถึงจะดูง่ายหน่อยนะครับ โอเค วันนี้หยิบจับมา 4 คู่เลย จริงก็มีแข่ง 4 คู่เลยนะครับ เราได้พากย์หมดเลยขอบคุณทีมแข่งด้วยนะครับ ที่นัดเวลาแข่งกันตามติดๆเลยทำให้เราดูได้ครบทุกคู่นั่นเองนะก็หวังว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นแบบนี้อีกนะครับ เราจะได้ตามได้ทุกทีมที่ลงแข่งจริงๆนะครับ อยากทำแบบนี้นานแล้วนะถ้ามันไม่เยอะมากเราก็ควรจะพากย์ให้ได้หมดทุกทีม เนาะโอเคครับ คู่แรกก็จะเป็น Trident เจอกับ OMG นะครับ มี Imitation ครับ เจอกับ Sunal เมื่อวานผ่านเข้ารอบมานะฮะ มีเด็กเรียนเจอกับ Miru FC นะฮะ แล้วก็ Zero One ครับ เจอกับ Ever Stay High นั่นเอง4คู่เต็มอิ่มคืนนี้ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ2แล้วนะครับ เมื่อวานรอบแรกเนี่ยมีแค่ 2 คู่เพราะว่าบางทีมได้ชนะบายไปทีมไม่ครบแล้วเนาะ ตอนนี้ทีมแข่งแล้วบอกว่าเข้ามากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไม่รอช้า ลุยเลย นะจ๊ะ ก็จะเป็น Trident เจอกับ OMG นะครับ คู่แรก เอาล่ะครับ Trident ครับสีน้ำเงินนะฮะ OMG ฝั่งสีส้มครับผม ยังไงลูกแรกมานี่เป็นวอเซอร์นะฮะ ถึงบอลก่อนครับ first touch กันไป บอลยังอยู่ข้างสนามนะครับเดมอนฮาร์เกอร์ครับ ชิงเข้ากลางมาเจอเบรกไว้ก่อนครับ บอลยังไงลิวลอยมาแซนดินเกือบครับ แต่ว่ามีตัวซ้ำครับผมวอเซอร์ขึ้นนำก่อนแล้วฮะ OMG ชิงเข้าหลังประตูครับ มีแตะเหลี่ยมเข้าข้างนิดหนึ่งครับเศษวอเซอร์เลยครับ รออยู่แล้วฮะ เวิร์สหรือเปล่านะอ่านวอเซอร์เลยนะโอเคครับ เรียบร้อยนำก่อน 1-0 ครับ OMG ชิงมาเหมือนเดิมครับผม มาดูอ่านเวิร์สป่ะแต่ ยังไงสแตนอินบินมาเดมอนฮันเกอร์โมไม่โดนครับ เอาละฮะ มาใหม่ครับโมลูกนี้ยากไปหน่อยครับ ช้าไปครับสแตนอิน ทำไงเดมอนฮังเกอร์ไม่โดนแซนอินยังเลี้ยงบอลอยู่ครับแล้วก็โขกข้ามหัวมาเข้าประตูหรือเปล่าอุ้ย มาวาโก้นี่กันบอลได้2ครั้งติดเลยครับยังไม่เป็นประตูแล้วนี้ลอยวืดไปครับผมเอายังไงฮะเดมอนฮังเกอร์ไหมครับเป็นเพื่อนครับผมมาแล้วนี่มาซ้ำต่อแล้ววอเซอร์เอาเลยแล้วชิงมาแบบนี้เล่นเองเลยครับผมชงเองเรียบร้อยครับ2-0โอ้เมื่อกี้ถือว่ากันสวยแล้วนี่กันไม่สุดนะฮะ ชิงคางเองเหลี่ยมมาดีครับแล้วโขกเข้าประตูไป 2-0 แล้วครับ OMG เล่น3เซตเหมือนเดิมนะฮะใครได้2เซตก่อนก็ผ่านเข้ารอบต่อไปครับผมไม่มีสายล่างนะครับ แซนอินก็ถือบอลก่อนโอ้ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้ my god เลี้ยงบอลมาส่งเพื่อนแต่แหมมูเหลี่ยมไม่ดีเล่นเองครับแต่ก็ชิงออกข้างไปแซนอินนี่รอรับอยู่โดนมาวโก้ครับ บินมาแล้วแซนอินนะครับข้ามหัวไปโอ้ โอ้ มาวโก้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันการป้องกันนะฮะบินป้องกันก็มาแล้ว super save ไปได้เมื่อสักครู่นี้แซนอินครับรับบอลไป ข้างสนามมาแล้ววอลเกอร์ครับชิงกลางมาแบบนี้มาอย่างดีบอลเซอร์กันได้อยู่ครับผมเดมอนเกอร์ครับโมงเข้ากลางมาใหม่ครับบอลยังลอยอยู่ครับแหมวอลเซอร์นี่พลาดไปวอลโก้ก็เหมือนจะไม่เต็มแรงนะเมื่อสักครู่นี้ ยังไงฮะแซนอินเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับผม โดนเดมอนฮังเกอร์เก็บ boost ไปครับ โมวโก้ก็เคลียร์ทิ้งออกมาน่าจะมีตัวรับนั่นแหละฮะวอลเซอร์รับไปฮะ โมวโก้ได้ไหมครับไม่ได้แต่ว่าชนคานไปตัวซ้อนตัวซ้ำซ้ำมาชนเสาซะงั้นครับผมไม่เข้ากรอบนะฮะเดมอนฮังเกอร์เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะ อ๋อ ยังไงครับชิงเองแล้วโอ้ยกันสวยดีเลยครับผมเมื่อกี้เหลี่ยมเกือบเข้าเหมือนกันนะวอเซอร์กันไว้ได้ครับเล่นเองครับตอนนี้ครับโขกมาครับมีตัวซ้อนไหมมาเป็นโมโก้เคลียร์ทิ้งไปครับโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาละฮะเริ่มร้อนครับเริ่มร้อนโมโก้ยังไง ตรงนี้เซตวอเซอร์ครับผมเคลียร์แล้วน่าจะเล่นเองด้วยฮะหาเหลี่ยมอยู่ครับโมโก้รอป้องกันแล้วก็ป้องกันอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โห เอาละ super save แต่ว่าโมงวืดไปครับตรงนี้ฮะวุบกันเลยทีเดียวเอาไงฮะ จักรยานอากาศไม่โดนบอลและบอลแบบนี้ครับงานเข้าเลยฮะเซตให้สแตนอินครับยิงเข้าไป3-0ครับตอนนี้ OMG ขึ้นนำ จักรยานอากาศพลาดไม่โดนนะฮะเมื่อกี้นี้ โมวาโก้ครับ3 เม็ดแล้วนะฮะกับอีก2 นาทีครึ่งครับเปิดทันมาเป็นสแตนอินได้ก่อนนะจ๊ะ เซอร์รอครับโมงสวยครับโอ้รับบอลได้ดีให้ด้วยฮังเกอร์ว่าไงครับจะเคลียร์ได้ไหมฮะส่งให้โมโก้เคลียร์ไปก่อนแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ ยิงออกข้างสนามมายิงเองแหมยังครับโดนทางฝั่งของ OMG เคลียร์ไปได้แล้วไงครับสแตนอินกับวอเซอร์โอ้โหสแตนอินเล่นเองครับดอกบอลมาแต่ว่าไม่เข้ากรอบวอเซอร์ไงจักรยานมาก็ไม่ทันแล้วโดนเกอร์ไปครับไปแล้วฮะยังไงต่อครับตอนนี้เลี้ยงดอกบอลข้ามหัวมาแล้วเจอสแตนอินจักรยานเคลียร์ได้แล้วไงต่ออู้ชนทิ้งเลยฮะน่าจะเซตสแตนอินหรือเปล่าครับแบบนี้ครับโมงโคกธรรมดาครับไปอีก1เม็ดครับคนละ2ลูกแล้วฮะทีม OMG โอ้น่าเสียดายเดมอนฮังเกอร์เลี้ยงเดี่ยวมาแต่ไม่มีจังหวะได้ยิงนะฮะ โอ้ 4-0 แล้วครับอีก2นาทีครับ โมงมาโมโกถึงบอลก่อนนะครับเมื่อสักครู่ มันมีเทคนิคเหมือนกันกับ First Touch นะฮะถึงบอลให้ได้ก่อนนี่ก็ไม่ยากนะฮะแต่ก็ไม่ง่ายครับ ต้องจังหวะ speed ตัวดีๆนะครับ ถึงจะบอลโอ้ชิงข้างมาที่เขากรอบไปโอ้โห แต่มีซ้ำครับเรียบร้อยครับผมมาเป็นแฮตทริกของสแตนอิน โอ้โห ลูกนี้บอกว่าเหลี่ยมมันเกือบจะเข้าไปแล้วด้วยนะฮะแต่มีตัวซ้อนครับสบายครับ 5-0 แล้วฮะ โอ้แล้วยังเจอเกมขาดอยู่นะฮะ ทัวร์นาเมนต์นี้ ผมยังนึกไม่ออกคู่ชิงจะมันขนาดไหนครับเอาละฮะยังไงตอนนี้ครับป้องกันได้สบายครับโมโก้นี่พลาดไปเดี๋ยวบอลทังเกอร์ว่าไงครับกาจะกลิ้งเข้ามาแย่งบอลแต่เหมือนจะยังไม่ทันแล้วเอาละฮะเหลี่ยมมากลางประตูนี้มันก็ต้องเคลียร์ทิ้งครับแต่เคลียร์ไม่สุดหรือเปล่าไม่สุดครับผม แล้วก็คนละแฮตทริกไปครับวอเซอร์ เนี่ยเคลียร์เบาไปหน่อยครับเข้าทางเลยฮะรออยู่แล้วครับกลางประตูครับ 6-0 แล้วเซตแรกครับ จากทีม OMG อ้าวถึงบอลในมอนเกอร์ได้ก่อนสังงั้นนะเมื่อกี้นี่เหมือนจะชนวืดไปครับ OMG ครับแต่อินยังเคลียร์บอลได้นะฮะ แล้วก็วืดเหมือนกันครับและชิงเข้ากลางมาว่าไงว่าไงแม่ไม่มีใครวอเซอร์เคลียร์ทิ้งไปครับสบายๆมาใหม่ลูกนี้ชนกันเองครับบอลยังอยู่ที่โซนของ TRIDENT นะฮะ แต่อินมาไม่โดนบอลครับแต่เหลี่ยมยังได้ครับและชิงกลางสนามมาโวโก้กันไหมแม่ยิงไปชนคานเองครับ ไม่เข้านะยังได้อีกรอบหนึ่งครับโมโก้รอป้องกันอยู่ครับแล้วมงทิ้งไปครับ ตรงนี้ยังไงวอเซอร์ เลี้ยงบอลมาเจอโมโก้เคลียร์ออกไปก่อนครับผม บอลมากลางสนามแบบนี้ไม่มีใครครับไม่มีใครแล้วไงลูกจอยมาเจอโมโก้ป้องกันแล้วเหลี่ยมกันไม่ดีฮะ โอ้โห โอ้กันสวยแล้วครับเนี่ยลอยมาแต่ไกลลูกนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันที่จะกันได้นะครับแต่ว่ากันมันเหลี่ยมกลางประตูมีตัวซ้อนเป็น stand-in อยู่แล้วยิงเข้าไปครับ 7-0 นะฮะ โอ้เรื่องในประตูนี่ยอมรับเลยนะครับกันได้ดีมากครับ เหลี่ยมนี้ยังไงครับชิโอ้ดีครับพลาดไปหน่อยครับวอเซอร์ โมโก้ เล่นเองไหมฮะยังไงรอบอลก่อนโมงข้ามหัว ได้คนหนึ่งครับอีกคนนึงไม่ทันเดมอนเกอร์ว่าฮะกาจะมารับบอลครับเหมือนจะไม่มี boost นะฮะเก็บ boost ก่อนแล้วครับ เล่นกันบนอากาศเจอเดมอนเกอร์เคลียร์ไปโมโก้ไงโมงทิ้งมาก่อนเหลือ10วินาทีครับผมเซตนี้จะได้อีกเม็ดหนึ่งไหมครับยังไงฮะไม่ได้ละครับ 7-0 แน่นอนครับตรงนี้ ยังไงแหมโมโกกะจะซ้อนนะเมื่อกี้ครับ ได้ไปแล้วครับ1-0นะจ๊ะไอ้1เซตนะครับ7ลูกเลยครับสแตนอินยิง4วอลเซอร์ยิงไป3นะครับต่างคนต่างโอ้ ping เยอะขนาดนี้เหรอสแตนอิน โอเค ต่อก็ต่อเซตที่2ครับ Trident ต้องชนะเพื่อมีเซตที่3ตัดสินนะครับ เอาละฮะเซตที่2ครับ ระหว่าง Trident แล้วก็ OMG Trident ฝั่งน้ำเงินนะครับ OMG สีส้มนะครับตรงนี้ป้องกันได้สวยครับวอลเซอร์ เอาเลยยังไงฮะเอาโมงไม่โดนครับโมโก้งานเข้าสแตนอินโฉบมาแม่แต่ชนเสาคนซ้อนก็ไม่ถึงด้วยเมื่อกี้วอลเซอร์ครับพลาดไปครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะฮะเกือบจะยิงได้ครับ OMG แล้วไงต่อวอเซอร์ยังฮะ ยังหาเหลี่ยมครับตรงนี้เอารอซองกัน2คนไม่ดีเท่าไหร่แล้วไปชนเพื่อนครับยังดีครับ เหลี่ยมยิงไม่เข้ากรอบเหมือนเดิมครับวอเซอร์ เดมอนฮังเกอร์เคลียร์ทิ้งไปแย่งกับโมโกอยู่นะฮะ ยังไงเดมอนฮังเกอร์ลูกนี้เจอวอเซอร์เคลียร์ทิ้งไปแล้วเล่นเองเลยครับได้ไหมแม่ กาจะป้องกันแต่กันไม่ได้ก็เสร็จวอเซอร์ไปครับผมขึ้นนำเป็น 1-0 ครับ OMG ลูกนี้นี่มาด้วยความไวแต่ว่าไปโดนคนไม่โดนบอลนะฮะ คือนำก่อน 1-0 ครับ แซนอิน1บอลก่อนในบอลฮังเกอร์เลี้ยงบอล เจอวอเซอร์เคลียร์ไปแล้วเอาแล้วชิงข้างสนามมาเหลี่ยมตรงกลางมาว่าไงโมงไม่โดนครับน่าเสียดายครับเมื่อกี้โมโก้ที่รอป้องกันอยู่ฮะ เอาไงฮะแย่งกันเองนี่ลำบากนะครับโมโก้กลับไปป้องกันแล้วครับวอเซอร์รอเคลียร์บอลอยู่แต่ว่าไม่ถึงบอลครับวอเซอร์ถึงบอลก่อนตรงนี้เข้ากลางสนามมาใครไหมไม่มีครับโมโก้รอบอลครับเอาละฮะต้องไปกลับไปกันแล้วครับได้ไหมไม่ได้ครับเสร็จแสนอินครับผม 2-0 แล้วครับ โอ้ พอกันพลาดนี่งานเข้าเลยครับเนี่ยจังหวะเหลี่ยมต้องสูงกว่านี้หน่อยครับโมโก้ กันไม่ทันครับเรียบร้อยเลยครับจังหวะกะจะกลับมาป้องกันตอนแรกนี่กะจะยิงอยู่แล้วฮะแต่ว่าเจอวอลเซอร์เคลียร์บอลนะครับ ถึงบอลก่อนเป็นวอลเซอร์นะครับ เมื่อกี้เทคนิคด้วยนะฮะในการ boost เฉียงข้างครับจะถึงบอลได้ไวครับ first touch เองฮะโมโกเหลี่ยมมาแต่เลยครับเลยคานไปตรงนี้มาเกอร์โมงไม่โดนแล้วงานเข้าครับไม่มีประตูป้องกันไม่โมโกกลับแล้วป้องกันก่อนแล้วแล้วเหลี่ยมนี้ยิงมาไม่แรงเท่าไหร่บินมากะจะ ต่างคนต่างไม่โดนบอลนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมอนเกอร์ครับโขกมาใหม่ครับหน้าประตูครับชิงกลางมาแซนอินเคลียร์ไปได้แล้วเคลียร์ไม่สุดมาโมโกยิงไม่เข้ากรอบครับ น่าเสียดายครับเกือบจะได้1ประตูเมื่อกี้ แล้วว่าไงฮะวอเซอร์ เสียทิ้งสวยครับ บนอากาศเลยเดียวเดมอนฮังเกอร์กระยายอากาศมาแต่เคลียร์ไม่สุดครับเซนวอเซอร์มาครับแล้วชิงกลางมาเล่นเองเลยครับโอ้โห เหลี่ยมนี้ นี่เคลียร์ไม่ผ่านครับผมชิงมาแล้วก็โมงข้ามหัวโมโก้ไปครับ สามเหลี่ยมกันเลยทีเดียวสวยงามครับเสาสอง 3-0 แล้วครับ โอ้ เมื่อวานเราก็เจอซีรีส์ 2-0 ทั้ง2คู่นะฮะ นี่กำลังจะ 2-0 เลย3นาทีครับ3ลูกมีโอกาสที่จะทำได้อยู่ครับวอร์เซอร์เล่นเองครับฟรีสไตล์มาลงตรงกลางแล้วก็เล่นเองเคลียร์เองยิงเองแฮตทริกครับผม โอ้เนี่ย ชิงเองครับฟรีสไตล์มาป๊าบเข้าให้โมงลงโขกมาโวโก้กันไม่ทันเมื่อกี้มีตัวซ้อนมาใน stand-in อีกนะฮะถ้าพลาดครับ 4-0 ครับ OMG มา stand-in ถึงบอลก่อนแล้วจะเล่นฟรีสไตล์บ้างครับเพื่อนโชว์ไปแล้ววอเซอร์ไววอเซอร์รออยู่แต่ไม่โดนครับผมน่าเสียดายครับต่ำไปนิดนึง โมโก้เคลียร์บอลไปครับแต่ว่าตรงนี้ยังไงไม่เข้ากรอบ stand-in รอป้องกันอยู่ครับโมโก้ที่ทิ้งเคลียร์ไปเลยฮะยังไงฮะต้องกลับมากันแล้วครับเดมอนฮังเกอร์ครับเคลียร์มาเข้าหน้าประตูตัวเองนี่อันตรายเหมือนกันนะฮะยังไงฮะโมโก้เคลียร์ออกไปก่อน ตรงนี้รอมาเป็นวอเซอร์ครับแตะบอลธรรมดาไปฮะโมเกอร์มงไม่โดนบอลครับ ยังอยู่ที่หน้าประตูนะฮะ ว่าไงฮะ อ้าวไม่โดนครับวอเซอร์แต่แซนก็ยังปรอป้องกันอยู่นะครับ แล้วโอ้โหชนเองก็มาครับ one two นิดหนึ่งหน้าประตูโมโก้รอรับบอลอยู่ตรงนี้โดนโคกทิ้งไป ยังไงครับ กลับมาที่หน้าประตูของ TRD แล้วโมโก้เคลียร์แต่เคลียร์ไม่ผ่านครับผม วอเซอร์ยังได้บอลอยู่นะครับแล้วลูกสูตรอีกรอบไม้ฟรีสไตล์แต่ไม่ได้ครับรอบนี้น่าจะบินพลาดไป โมโก้เคลียร์มาเอ็นรอป้องกันอยู่แล้วครับผมแล้วก็ป้องกันไม่ได้ครับแล้วจะยากจะเข้าด้วยครับกันเข้าโมโก้กันไม่ทันครับโอ้นี่ยิงไกลครับ จากการป้องกันหน้าประตูตัวเองครับเหลี่ยมมันเข้าโกครับ stand-in 5-0 แล้วนะ โอ้โห มาครับวอเซอร์ ถึงบอลก่อนเมื่อสักครู่นี้ซัดอินอู้ดอกบอลแบบสบายๆครับเราชนกันเองนิดนึงครับยังไงฮะโอ้โหระเบิดทิ้งซะเลยฮะโมโก้ระเบิดไปเหลือเดมอนฮังเกอร์ มอนเกอร์ครับโขกบอลข้ามมาโอ้มีใครไหมมีวอเซอร์เคลียร์แล้วยิงด้วยครับออกไปแล้ว6 เมตรครับ ยิงไกลบ้างเหมือนกันครับ นี่ยิงไป4ลูกแล้วนะครับ ยิง4ครั้งเข้า4ครั้งเลยฮะ4ลูกเลยวอเซอร์ 6-0 แล้วครับน่าจะยากแล้วนะ เหลือ1 นาทีครับ จะได้สักเม็ดหรือเปล่าครับ สำหรับ Trident ชนรถนิดหนึ่งครับโมโก้ โอ้แต่โมโก้นี่ต้องบอกว่าช่วงแรกๆนี่กันดีมากนะครับ มีลูกคึดนะฮะกันสุดยอดจริง นี่โขกรถทิ้งไปครับโมโก้ยังเคลียร์บอลได้อยู่ฮะแต่ว่าวอร์เซอร์บอกสบายครับ โอ้บินมาโมงนิ่งๆฮะอีก1 เม็ดเป็น5 ลูกแล้วครับ เนียนเหลี่ยมมันได้ครับผม พุ่งมาด้วยความไวครับแล้วโขกเสียบเสาแรกไป 7-0 แล้วครับ แล้วไงฮะ1 นาทีกับ7 เม็ดครับต้องการเม็ดหนึ่งก่อนบังเกอร์ครับระเบิด รถทิ้งไปสแตนอินมาแยกกับโมโก้วายลูกนี้ลูกสูตรโมงเอกแต่โมงเวอร์ที่บังเกอร์โมงไม่เข้ากรอบเหมือนกันฮะ เลยคานไปครับ โอ้เป็นโอกาสครั้งเดียวเมื่อกี้ของ Trident ในเซต2หรือเปล่าครับยังไงต่อครับ ยังแย่งบอลได้ครับโมโก้โขกมาจังหวะนี้บอลอยู่หน้าประตูของ OMG ครับแต่โอ้โหมี2ตัวรอฮะ โอ้รับบอลจาก กลางอากาศนี่ทำดีมากเลยฮะ วอเซอร์ยังไงฟรีสไตล์มาแล้วจะโมโก้เคลียร์ทิ้งไป เอาละครับตามบอลต่อครับสแตนอิน ได้หรือเปล่าโดนระเบิดทิ้งจากโมโก้เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยอยู่คนเดียวเดโมนาเกอร์ว่าไงโอ้โหเจอวอเซอร์เคลียร์ออกไปได้ก่อนครับ ยังหาประตูไม่ได้สแตนอินโมงเข้ากลางสนามมาครับจะอีกเม็ดละฮะเจอโมโก้เคลียร์ทิ้งไป ว่าไงฮะ ต้องเล่นกลางอากาศครับหล่นพื้นมานี่เวลาจบเลยหรือเปล่าเรียบร้อยไหมยังไงไม่เข้าประตูครับตรงนี้ฮะ โอ้ ชนะไป2เซตเลยครับสำหรับทีม OMG ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ขอบคุณทั้ง2ทีมที่เข้ามาร่วมสนุกในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของทีม Trident นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ใน ซีซั่นถัดไปนะสนุกดีคู่นี้นะตอนแรกนี่มันมากโมโก้นี่ถือว่าเซฟเยอะจริงๆนะฮะ ที่เหลือมาก็ได้เห็นแล้วครับฟรีสไตล์ทำกันได้ดีมากครับสำหรับทีม OMG ทั้งคู่นะครับทั้งวอร์เซอร์แล้วก็ Stand In ครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าเจอกับใครต่อนะครับสำหรับทีม OMG ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เราจะไปดูกันต่อในคู่ที่2นะฮะ Imitation